พี่เพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอม 3 เดือนนี้ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวม ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ ใครสนใจสมัครสมาชิกนะคะ มี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาท สมัครและอย่าลืมแคปหลักฐานมาดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะคะ หรือใครอยากกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks ใต้คลิปนะคะข้างๆปุ่มแชร์ได้เช่นกัน เรามาดูนะคะ ความรักของคุณใน 3 เดือนนี้จะเป็นอย่างไร เรารู้สึกว่ายังเศร้า คุณยังมีความเศร้า คุณยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ มีพันธนาการ คิดถึงใครบางคนที่จบความสัมพันธ์ไปแล้ว ยังทำใจไม่ได้ บางคนเพิ่งอกหัก บางคนเพิ่งเลิกลานะคะ ในเดือนมกราจะเป็นเดือนที่ยังมีความเศร้าอยู่นะคะ หรือคุณเพิ่งผ่านความเศร้ามา คุณก็อาจจะไปมุ่งเน้นเรื่องของการงาน คุณอาจจะไปมุ่งเน้นเรื่องของความมั่นคงในชีวิต เพราะคุณก็อาจจะไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับใครในช่วงนี้นะคะ หรือบางคนยังล้างพลังงานความเศร้าไม่ได้ ยังมีแอบคิดถึงนะคะ คนคนนั้นอยู่เป็นระยะระยะ เดือนมกรานะคะว่าคุณเองเนี่ยความรักของคุณจะเป็นอย่างไร เดือนมกราความรักของคุณเนี่ยรู้สึกว่ามีอุปสรรคนะ จะมีเด็กเข้ามาอาจจะเป็นเด็กที่เป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม หรือเป็นชาวกรกฎหรืออาจจะเป็นรักทางไกลรักต่างชาตินะคะ หรืออาจจะเป็นเดทออนไลน์มันยังไม่ได้ดั่งใจแหละเข้ามานะคะ ก็อาจจะคุยกันพักหนึ่งแล้วก็หยุดความสัมพันธ์ เหมือนคุยกันไม่ต่อเนื่องคุยกันแล้วยังไม่ได้ถึงขั้นที่จะพัฒนา แต่ก็อาจจะแบบว่าทำให้คุณรู้สึกชุ่มฉ่ำหัวใจขึ้นมานิดนึง หรืออาจมีเกณฑ์จะเดินทางแล้วไปเจอรักนะคะ เดือนกุมภาค่ะ ความรักของคุณเป็นอย่างไร เดือนกุมภานะคะ บางคนไปขอพรเรื่องความรักมานะคะ คุณจะเจอคนที่ ถูกตาถูกใจ เจอจากการทำงานหรือคนคนนี้เขามีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ อาจจะเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้ หรือเป็นชาวราศี พฤษภ คนคนนี้อาจจะอยู่ทางไกลเนาะ เรารู้สึกว่าคุณจะพบรักทางไกลอ่ะ เดินทางแล้วพบรัก เดินทางไปขอพร อาจจะได้เจอคนคนนี้นะคะ หรือคนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรืออาจจะเป็นโลกออนไลน์ก็ได้ อาจจะเจอจากการทำงาน ยังเป็นความรักทางไกลอยู่นะคะ แต่คุณรู้สึกถูกอกถูกใจ แล้วมันจะเป็นความรักที่แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป รักกันในแบบรูปแบบผู้ใหญ่นะคะไปนะคะ ในเดือนมีนานะคะ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไร จริงๆอ่ะเดือนนี้เป็นเดือนอุดมสมบูรณ์นะ บางคนจะแต่งงานเดือนนี้ บางคนจะมีลูกเดือนนี้นะคะ มีตัวเลือกเข้ามา มีทางเลือกเข้ามา คุณจะได้เลือกนะเนี่ย บางคนได้แต่งงาน มีชีวิตคู่ มีลูก สร้างครอบครัวนะคะ แสดงว่าจะเจอคนในฝัน ชายในฝัน คนที่ตรงสเปค คนที่ตรงใจแล้วก็ตัดสินใจแบบกระทันหัน หรือเจอแบบกระทันหันอาจจะเป็นรักแรกพบ แล้วคนคนนี้ก็มีความมั่นคงกับคุณมากๆด้วย คุณมีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะ หรือความรักเนี่ยจะพลิกผันนะคะ เนี่ยบางคนมีคู่ปุบปับเลยนะ มีคู่ปุบปับสร้างครอบครัวเจอปุ๊บนะคะ แต่งงานกันปั๊บเจอปุ๊บสร้างครอบครัวกันปุ๊บหรือบางทีเจอแล้วมีลูกนะคะกระทันหันปัจจุบันทันด่วนเลยนะคะแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ว่าจะเจอคนที่อายุน้อยกว่าหรืออายุเท่าๆกันหรือเป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือเพื่อนๆแนะนำนะคะหรือคนนี้จะเป็นความสบายใจให้คุณแต่คนคนนี้มาด้วยความมั่นคงคุณเองจะมีความสุขนะคะสมบูรณ์แบบชีวิตแฮปปี้เลยล่ะนะคะในเดือนมีนาก็ประมาณนี้ก็ขอให้คุณนะคะมีความสุขสมหวังนะในเรื่องของความรักและเดี๋ยวเรามาเช็คกันต่อนะคะในเดือนถัดๆไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักจองคิวได้วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย